ถามดิ
เป็นหยังยางคือออกหลายแท้ยายต่อ
โอ้ย ออกหลายตัวละอากาศมันเย็นไหม มันถนัดผ้าถุงจ้า ออกอยู่ได้พี่น้องค่ะ จังเดี๋ยวจะเอายางใส่แล้วมาใส่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาอันเอาจอกตัวนี้มาใส่กันเนอะ เดี๋ยว อ๋อ
ยายต่อเป็นหยังเจ้าคือจกออกมาไว้จั่งซี้
โอ้ยแม่เนี่ย โอ้จกออกมาไว้ตัวอัน เดี๋ยวเอาอัน ทำงานวนไปจ้า เห็นย่ำได้กระนุงแต่สินว่าสันว่าแค่ตอนนุงสิน มันถนัดผ้าถุงเนาะทุกคนเนาะ บอกนุ่งสู้ฟัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ถึงแล้ว
คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่เลยจ้ากะทำงาน ไป พี่พี่พี่ เนี่ยออกคัก อืมออกคักออกแน่เนี่ยอากาศมันเย็นพี่น้องเอ้ยได้ยางกันย้อนอากาศมันเย็นนี่แหละ ยังไงบ่เศร้าอยู่เด้ นะ อ่ะ ตามมาให้บรรยากาศเป็นทางน้ำเถอะ โอ้ยตัวนี้แห้งหลายคัก ที่ งานไปเรื่อยๆ ยังไหลบ่เศร้าอยู่เด้นี่เดี๋ยวจกออกก่อน จกใส่ก่อน พี่น้อง มี เอฟ ซี ถามข่อยว่า มี เอฟ ซี ถามข่อยว่า ยายต่อเจ้าเจ้าเฮ็ดยางเจ้าไปหยังคือใส่นี่ทุกคน ป้าตัวนี้ก็ออกแห้งอีหลีได้อพี่น้องนี่แห้งออกหลายเลย สิหาจอกใส่น้องมาใส่บัน เต็มมันเต็ม งานไปเรื่อยๆ ยังไหลบ่เศร้าอยู่ได้นี่เดี๋ยวจกออกก่อน จกใส่ก่อน ออกยังไงมันไปใส่นะ
อ๋อ
จกออกไปก่อนค่ะโอ้ยเต็มถนนแต่จ้าแต่ว่าย่าต่อก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะนั่นโดนจังถ่ายคลิปลงจ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายทำงานทุกคน ป้าตัวนี้ก็ออกแห้งอีหลีได้อพี่น้องนี่แห้งออกหลายเลย สิหาจอกใส่น้องมาใส่บัน เต็มมันเต็ม อากาศดีดีบรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง ลมลม มาเลยตามมาเลย บอกหนึ่งสู่ฟัง โอ้ยต้นออกก็สั่นพี่น้องคนน่ะ เห็นยางออกก็ดีใจเด้อทุกคน ทำงานวนไปจ้า เห็นย่ำได้กระนุงแต่สินว่าสั่นว่าแค่ตอนนุงสิน มันถนัดผ้าถุงเนาะทุกคนเนาะ พี่พี่พี่ เนี่ยออกคัก อืมออกคักออกแน่เนี่ยอากาศมันเย็นพี่น้องเอ้ยได้ยางกันย้อนอากาศมันเย็นนี่แหละ โอ้ยต้นออกก็สั่นพี่น้องคนน่ะ เห็นยางออกก็ดีใจเด้อทุกคน เรียบร้อยเลยจ้ะนี่ เออเอาเที่ยงกันไว้ ข้างไว้ไม่หวาน มาเอามาพี่เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาอันเอาจอกตัวนี้มาใส่กันเด้อ เดี๋ยว เอา เตรียมแล้ว พ่อบานมา ตามมา พี่น้อง มี เอฟ ซี ถามข่อยว่า มี เอฟ ซี ถามข่อยว่า ยายต่อเจ้าเจ้าเฮ็ดยางเจ้าไปหยังคือใส่ได้จ้าแต่ว่ายายต่อก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะนั่นโดนจังถ่ายคลิปลงจ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายทำงาน โอ้ยเฮ็ดใหม่กัน อากาศมันเย็นพี่น้องมันออกดีตัวละต้นนี่ออกเป็นบางต้นดอกว่า ต้นออกดีดี โอ้ต้นออกก็สั่นพี่น้องคนน่ะ เห็นยางออกก็ดีใจเด้อทุกคน เดี๋ยวต้องกดคือเก่าแหละทุกคนเอ้ยทำงานทำงานไป อ๋อ
ยายต่อเป็นหยังเจ้าคือจกออกมาไว้จั่งซี้
โอ้ยแม่เนี่ย โอ้โจกมาไว้ตัวอัน เดี๋ยวอัน โอ้ต้นออกก็สั่นพี่น้องคนน่ะ เห็นยางออกก็ดีใจเด้อทุกคน เรียบร้อยเลยจ้ะนี่ เออเอาเที่ยงกันไว้ ข้างไว้ไม่หวาน มาเอามาพี่หวาน โอ้เท่เท่ที่นี่ก่อน อ่ะ มันสีหล่น มันจะหล่นทุกคน ไม่หล่นอีหลีเลยจ้ะนี่โอ้ไม่หล่นอีหลีอ่ะ เต็มแล้ว พ่อบานมา ตามมา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ถึงแล้ว
คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่เลยจ้ากะทำงาน ไปโอ้ยตัวนี้บ่ถูกจอกพี่น้อง ผ้าถุงผ้าสินว่าสั่นแล้วว่า โอ้ย ถนัดเนาะถนัดใส่ผ้าถุงเนาะจ้าทุกคน ป้าตัวนี้ก็ยังออกเลยบ่ อากาศดีดีบรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง ลมลม มาเลยตามมาเลย อากาศดีดีบรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง ลมลม มาเลยตามมาเลยถึงมาถึงจบ ว้าว เบ้านุ่งสู้ฟัง เปลี่ยนไม้ก่อนจ้า นี่เอามาใส่ตัวนี้ หยดน้ำกรดใส่แล้วก็ตามมา เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาอันเอาจอกตัวไม้มาใส่กันเนอะ เดี๋ยว ทำงานวนไปจ้า เห็นย่ำได้กระนุงแต่สินว่าสั่นว่าแค่ตอนนุงสิน มันถนัดผ้าถุงเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยตัวนี้บ่ถูกจอกที่ไหน เตรียมแล้ว พ่อบานมา ตามมา พี่น้อง มี เอฟ ซี ถามข่อยว่า มี เอฟ ซี ถามข่อยว่า ยายต่อเจ้าเจ้าเฮ็ดยางเจ้าไปหยังคือใส่นี่ทุกคน ป้าตัวนี้ก็ออกแห้งอีหลีได้อพี่น้องนี่แห้งออกหลายเลย สิหาจอกใส่น้องมาใส่บาน เต็มมันเต็ม บาน โอ้เทเททีนี้ก่อน อ่ะ มันสิหล่น มันจะหล่นทุกคน ไม่หล่นอีหลีเลยจีนี่โอ้ไม่หล่นอีหลี ยังไงบ่เศร้าอยู่เด้ นะ อ่ะ ตามมาบรรยากาศเป็นทางน้ำ โอ้ยตัวนี้แห้งหลายคัก ยังไงบ่เศร้าอยู่เด้ นะ อ่ะ ตามมาบรรยากาศเป็นทางน้ำ โอ้ยตัวนี้แห้งหลายคัก บาน โอ้เทเททีนี้ก่อน อ่ะ มันสิหล่น มันจะหล่นทุกคน ไม่หล่นอีหลีเลยจีนี่โอ้ไม่หล่นอีหลี หยอดน้ำกรดคือเก่าแหละทุกคนเอ้ยทำงานทำงานไป เรียบร้อยเลยจ้ะนี่ เออเอาเคี่ยงกันไว้ ข้างไว้ไม่หวาน มาเอาขึ้นมาพี่ อ๋อ
นี่ต่อเป็นหยังเจ้าคือจกออกมาไว้จั่งซี้
โอ้ยแม่งเนี่ย โอ้โจกออกมาไว้ตัวอัน จะเอาอัน โอ้ยเห็ดใหม่กัน อากาศมันเย็นพี่น้องมันออกดีตัวละต้นนี่ออกเป็นบางต้นดอกว่า ต้นนี้ออกดีดี เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาอันเอาจอกตัวไม้มาใส่กันเนอะ เดี๋ยว งานไปเรื่อยๆ ยังไหลบ่เศร้าอยู่ได้นี่เดี๋ยวจกออกก่อน จกใส่ก่อน อากาศดีดีบรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง ลมลม มาเลยตามมาเลย ถามดิ
เป็นหยังยางคือออกหลายแท้ยายต่อ
โอ้ย ออกหลายตัวละอากาศมันเย็นไหมผ้าถุงผ้าสินว่าสั่นแล้วว่า โอ้ย ผ้านัดเนาะผ้านัดใส่ผ้าถุงเนาะจ้ะทุกคน ป้าตัวนี้ก็ยังออกเลยบ่ บอกหนึ่งสู้ฟัง พี่พี่พี่ เนี่ยออกคัก อืมออกคักออกแน่เลยอากาศมันเย็นพี่น้องเอ้ยได้ยางกันย้อนอากาศมันเย็นนี่แหละปัน โอ้เท่เท่ที่นี่ก่อน อ่ะ มันจีหล่น มันจะหล่นทุกคน ไม่หล่นอีหลีเลยจีนี่โอ้ไม่หล่นอีหลีอ่ะ เต็มแล้ว พ่อบานมา ตามมา อากาศดีดีบรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง